ก็ช่วงที่ไปอยู่ในป่าในเขาก็ไม่รู้สึกว่าหิวนะ ไม่มีความรู้สึกเลยรู้สึกแต่ว่านี่ต้องการเป็นพระอรหันต์ ใจมันจ่ออยู่นู่นน่ะใจมันไม่ได้อยู่ข้างนอกเลยนะลูกนะใจมันอยู่ที่มรรคที่ผลที่มรรคที่ผลที่อรหันตผลโดยถ่ายเดียวอ่ะมันเลยไม่ได้ยุ่งกับการอยู่การฉันที่พักที่อาศัยใดๆกับหมู่กับคณะ ไม่ยุ่งเลยอ่ะเพราะจิตมันไม่ได้อยู่อย่างเงี้ย โน่นจิตมันจ่ออยู่ที่มรรคที่ผลที่มรรคที่ผลนั่นเดี๋ยวนี้ต้องเป็นพระอรหันต์เดี๋ยวนี้มันเอากันอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ได้บอกว่าจะมายุ่งเหยิงทางโลกอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยไม่มีเลยในความรู้สึกนึกคิด มันเหมือนกับตัดขาดไปเลยนะ นี่แหละถ้ามันดับทั้งโลกแล้วมันเป็นอย่างนั้นน้องลูกนะที่พูดให้ฟังนี่นะ แต่ถ้ายังไม่ดับทั้งโลกเนี่ยเพียงจิตมันรวมใหญ่เฉยๆมันก็เหมือนศิลาใหญ่ทับหญ้าไว้ มันก็มีโอกาสเสื่อม นั่นพลิกสัญญาแรงและกลับไปสู่ทางโลกอีก แต่ถ้าถึงขั้นระดับมันดับทั้งโลกนะ ตอนนี้ไม่มีทางอ่ะ แม้นมารมันจะเข้า ลุมเล่าเรื่องขันธ์เข้า จัดการกับขันธ์แต่มันเข้าจิตไม่ได้ เข้าได้แต่ใจที่เป็นสมมุติ ใจกระหืดกระหอบจะเป็นจะตาย แต่ว่ามันเข้าจิตไม่ได้นะ คือแยกจิตระหว่างจิตและใจนะใจสมมุติไงที่มันหายใจอยู่นี้ที่สุขที่ทุกข์แค่นั้นเองนะ มันจะเข้าได้แค่นี้มันจะครอบครองตัวนี้นะ เราจึงสละตายอยู่ที่ภูเมืองนะนั่นแหละ ขณะที่สละตายอยู่ที่เป็นพระขาวมาแล้วนะดูนั่น คิดว่ามันจะลงตัวของมันนะก็มันขาดไปแล้วสมมุติตัวเนี้ย พอไปถึงภูเมืองนะนี่เนี่ย นั้นปี41ที่มันขาดตัวนี้นะ42 43 3 ปี มันไปกบฏคืนอยู่ที่ภูเมืองนะ